สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะมาทำแกงเผ็ดกล้วย กล้วยดิบนะคะกล้วยตานีกล้วยตานีแต่เราต้องเอามาต้มก่อนนะคะ โอเคเราต้มก่อนนะคะ ใส่กล้วยลงไปต้มวันนี้จะทำแกงเผ็ดกล้วยตานีใส่ กระดูกหมูอ่อนนะคะแกงกะทิจ้ะ ต้มไปก่อนนะคะ มาจ้าต้มเสร็จแล้วนะคะแล้วเทน้ำทิ้งจ้ะ จากนั้นเราจะมาลวกกระดูกหมูอ่อนนะคะ ลวกกระดูกหมูอ่อนจ้า ลวกเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ จากนั้นเราจะมาปลอกกล้วยจ้า ปลอกกล้วยแล้วก็หั่นนะคะ ว้ากล้วยร้อนๆเลยจ้า ร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น กล้วยเอาไปต้มแล้วมันจะไม่ฝาด เวลาไปแกงเนี่ยมันจะสวย ถ้าเอาไปทำแบบสุก ดิบเนี่ย น้ำแกงเนี่ยมันจะขุ่นมันจะออกขุ่นๆนะคะ เราต้องเอาไปต้มซะก่อน กล้วยน้ำว้าก็ทำได้จ้า เดี๋ยวรอให้หายร้อนก่อนยังร้อนอยู่นะคะยังหั่นไม่ได้ รอให้หายร้อนก่อน มาจ้าเรามาหั่นกล้วยกันเลยนะคะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อย หั่นประมาณนี้นะคะ หั่นเฉียงๆแล้วแต่ชอบ จะหั่นแบบไหนก็ได้ จะหั่นแบบนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ สวยงามมากเลยจ้า ได้แล้วนะคะ กล้วยของเราก็ได้แล้ว กะทิ กระดูกหมูอ่อน พริกขี้ฟ้ากับใบมะกรูด น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ มาจะลองมาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราใส่กะทิเคี่ยวกับพริกแกงก่อน เคี่ยวน้ำพริกแกงก่อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไป เคี่ยวพริกแกงให้หอมเลยจ้า จากนั้นเราก็ใส่ หมูเข้าไป ใส่กระดูกหมูอ่อนเข้าไปนะคะ ใส่กะทิลงไปจ้า ตามด้วยน้ำ พริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็ต้มให้สุกเดี๋ยวใส่กล้วยทีหลังนะคะกล้วยนี้สุกแล้ว โอเคเดือดแล้วเรามาปรุงเครื่องกันเลยจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึง น้ำตาลปี๊บ ตาลปี๊บนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่น้ำปลานิดนึงก่อน ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิมนะคะ ใส่รสดีไปนิดนึง ใส่รสดีนิดนึงมีก็ใส่นะคะ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ จากนั้นใส่กล้วยลงไปเลยจ้า กล้วยนี่สุกแล้วแต่ยังไม่นิ่ม ใส่ลงไปก็พอดีนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะคะ เอาเติมน้ำปลาอีกนิดนึง พอแล้วจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายอีกสัก2ช้อน ประมาณนี้นะคะ เคี่ยวต่อไปอีกจ้ายังไม่สุกนะคะยังไม่ได้ที่นะคะ สวยงามมากเลยจ้า เคี่ยวต่อไปจนกว่าจะได้ที่นะคะ นี่จ้าแกงของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะไม่ฝาดจ้ะ กล้วยไม่ฝาดนะคะ อร่อยมากเลยจ้ารสกลมกล่อมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตักให้ดูนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แกงกล้วยตานีกระดูกหมูอ่อน เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ